ตำรวจภูธรภาคสองค่ะเปิดโครงการเตรียมความพร้อมหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับจังหวัดในสังกัดตำรวจภูธรภาคสอง ที่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเป็นประธานเปิดโครงการเตรียมความพร้อมหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับจังหวัดในสังกัดตำรวจภูธรภาคสองโดยมีพันตำรวจเอกนิทัศน์แหวนประดับผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองกล่าวรายงานสืบเนื่องจากนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองให้ทุกหน่วยงานมีความพร้อมในการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมที่มีความร้ายแรงต่อประชาชนที่มีแนวโน้มเกิดเหตุอย่างต่อเนื่องทั้งปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติปัญหายาเสพติดปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปัญหาบุคคลคุ้มคลั่งวิกลจริตรวมทั้งปัญหาการใช้อาวุธปืนในการก่อเหตุซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับพื้นที่ที่ต้องเข้าเผชิญเหตุอาจมีกำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่เพียงพอในการเข้าช่วยเหลือประชาชนจึงต้องมีหน่วยปฏิบัติการพิเศษระดับจังหวัดที่มีความพร้อมในการสนับสนุนกำลังในการตอบสนองต่อเหตุการณ์อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วทันต่อสถานการณ์ที่ไม่สามารถรอการสนับสนุนกำลังจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองบังคับการสอบสวนตำรวจภูธรภาคสองได้ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองจึงได้อนุมัติให้จัดทำโครงการดังกล่าวโดยนำข้าราชการตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดที่ปฏิบัติหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดละสิบนายจากแปดจังหวัดเข้าร่วม